เพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ ร้านตัดผมค่ะ อยู่ริมทางพอดีค่ะ เห็นไหมคะ มีมีกระจกด้วยค่ะนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือนั่นเอ่อรูปหล่อกำลังชงกาแฟค่ะ เป็นกาแฟของ Starbucks นะคะ นั่นกำลังชงชักนะคะ ส่วนข้างล่าง
ร้านขายปลา
ร้านขายปลาค่ะ
ปลาสดๆค่ะ
ปลาสดจริงๆนะคะ เพราะว่าแมงวันต่อม
ของแท้ต้องมีแมลงวันตอม
แล้วถ่ายรูปได้
ของแท้ต้องมีแมลงวันตอมค่ะ
ให้เก่าแก่ก็คือเก่าแก่กว่ากำแพงเมืองจีนอีกนะนี่ นะทั้งซ้ายและขวามือนะครับเป็นแนวกำแพงเมืองราชคฤห์นะ
ถึงแล้วนะคะ
นะเป็นแนวกำแพงเมืองราชคฤห์นะครับนี่คือประตูเมืองราชคฤห์มันเป็นที่เขามาชนกันพอดีก็เป็นทางใช่ไหม นะทางนี้ทางเก่าทางเดิม นะเป็นทางที่ออกนอกเมืองนะแต่เก่าแต่เดิม
อ๋อเขาโยนตังค์ด้วยเห็นไหมเมื่อกี้นี้น่ะ
โยนตังให้เจ้าแม่
อ๋อ
รัฐนะ
นะเดี๋ยวสิ่งแรกที่เราจะได้ลงเยี่ยมชม นะนั่นก็
ถึงแล้วนะคะ ราชคฤห์ค่ะ ที่เห็นอยู่รอบๆคือภูเขานะคะ ซึ่งว่าเป็นภูเขาทั้งห้า และที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้านี้นะคะ เป็น รอยเกวียนพันปีค่ะ ของเศรษฐีผู้หนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ รอยเกวียนพันปี เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกนะคะ ที่อยู่ที่เมือง นาลันทาค่ะ
ช่วงที่เป็นห้องห้องพระ ที่มา นี่อยู่นี่เนาะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ถึงวัดเวฬุวันแล้วนะคะ ซึ่งว่าเป็นวัดแรก
ว่าเมื่อครั้งที่พระเจ้าพิมพิสาร นะได้ออกมาเที่ยว ออกมาเที่ยวกับเหล่านางสนมต่างๆนะพระเจ้าพิมพิสารก็เสวยน้ำจันทร์นะคือเหล้า แล้วก็เผลอหลับไปในป่าไผ่เนี่ยนะในอุทยานของท่านนี่แหละของพระองค์ ก็มีงูออกมานะมีงูออกมาจะมาจะฉกพระเจ้าพิมพิสาร นะ แต่ว่ากระรอกนะก็มีกลุ่มกระรอกเนี่ยมาวิ่งมาวิ่งมาทำเสียงดังๆเนี่ยพระเจ้าพิมพิสารตื่น นะพระเจ้าพิมพิสารตื่นมาก็เห็นงูเลื้อยหนีไป นะก็เลยเห็นว่ากระรอกเนี่ยมีคุณแก่ พระเจ้าพิมพิสารนะนะช่วยเหลือไม่ให้ดูไม่ให้ถูกงูกัด นะพระเจ้าพิมพิสารก็เลย
ตอนนี้ก็มาถึงลานที่ คนไทยส่วนใหญ่นิยมนิยมมาสวดมนต์ตรงนี้นะคะ เป็นที่เหมือน ลักษณะคล้ายๆที่สมมุติขึ้นมา ว่าพระพุทธองค์ เคยแสดงธรรมตรงนี้นะคะ ซึ่งว่ามีความสำคัญก็คือวัดเวฬุวันเป็น วัดที่เหมือนกับเป็นวันที่เกิดวันมาฆบูชาเป็น ครั้งแรกค่ะ เดินไปที่สถานที่อาบน้ำร้อนนะคะ เนี่ยค่ะ พวกวรรณะจันทานนะคะ น้ำดำยังไงก็ต้องอาบนะคะ เห็นไหมคะ น้ำดำยังไงก็ต้องอาบกันค่ะ
ร้อนนะ
อันนี้ก็เป็นอีกวรรณะหนึ่งนะคะ แต่ไม่ทราบว่าเป็นวรรณะอะไร
นะอรุณวิไล
วรรณะอรุณวิไลค่ะ ก็มาอาบน้ำซึ่งวรรณะ
เขาเขียนป้ายบอกว่าห้ามใส่รองเท้าเข้าไปลิงก็ยังใส่รองเท้าเข้าไป
น้ำนี้ก็คือน้ำร้อนนะคะ
น้ำแร่น้ำร้อน
เป็นน้ำแร่ค่ะ
ได้เดี๋ยวไปเล่าให้ฟัง
ตอนนี้กำลังขึ้นเขาคิชกุนะคะ เขาคิชกุที่ เมืองราชคฤห์ค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ถึงแล้วค่ะ ข้างบนยอดเขาเลยนะคะ เห็นไหมคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะทำการสวดมนต์นะคะ อันนี้คือถ้ำของพระสารีบุตรนะคะ
เออ พระสารีบุตรก็นั่งถวายงานพัดอยู่
แล้วเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะคะ จะเป็นกุฏิของพระพุทธเจ้าค่ะ
นะ ถวายงานพัดให้กับพระพุทธองค์พระพุทธเจ้า ระหว่างที่เทศให้กับทีฆนขะนั้นนะเขาบอกว่าเมื่อเทศจบทีฆนขะก็
ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ กุฏิของ พระพุทธเจ้าค่ะ บนเขา คิชกุค่ะ
ต้องมานั่งพักอยู่ที่ พระพระสารีบุตร
เห็นไหมคะ ที่ทำบุญของเขา คิชกุ
นั่งก่อนนั่งก่อน